ตรวจวัดค่าความต้านทาน ตัวลูกลอยในถังน้ำมันเชื้อเพลิงครับผม
เนี่ยคือร้อยสิบ คือร้อยสิบหายช่วงไหน
สาเหตุลูกค้าแจ้ง เกจน้ำมันขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้างครับผม ทำการตรวจวัดโดยใช้มิเตอร์วัดที่ขั้ว ของลูกลอยครับผม ก็ดันตัวลูกลอยขึ้นครับผม มาดูช่วงที่
ใช่คนละทาง
ลูกลอย ไม่ทำงานครับผม
ต้องห้าสิบหก
ค่าความต้านทานจะไม่ขึ้น
อ่า
ห้าสิบหก
นี่ครับช่วงที่ค่าความต้านทานไม่
ช่วงนี้หาย
หาย
ไม่มีการเปลี่ยนแปลง
ช่วงนี้ไม่ต่อเนื่อง
อืมต้องห้าสิบหก
ค่าความต้านทานจะเปลี่ยนแปลง
ความต้านทานไม่ขึ้น
ไปเรื่อยๆครับผม จาก หนึ่งร้อยสิบ จะลดลงเรื่อยๆครับผม เวลาน้ำมันขึ้นเต็มถัง
อ่าโอเค
นี่ครับช่วงที่เกิดเหตุ ช่วงประมาณเกือบเต็มถัง
มาสัมผัสเนี่ย สึกหรออยู่
ที่ทำให้ เกจไม่ทำงานครับผม สาเหตุนะครับ
ไปแล้วโดนดง
นี่ครับตัว
เก้าห้าเก้าเก้าห้านะ
หน้าสัมผัสของสวิตช์ลูกลอยตัวนี้ เกิดการสึกหรอครับผม ที่ทำให้
ช่วงเก้าสิบ อะไรเฮ้ยช่วงห้าสิบ
น้ำมันขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้างครับผม ต้องเปลี่ยนครับ